อืมมาเลยครับมื้อนี้ จุเนื้อนำกันครับ อืม จุเนื้อเด้อพี่น้องมื้อนี้
คนผ่าน
จุเนื้อย่ำแรง สมแขวมาแล้วละบาดนี้
สมเขียวมา
มาเด้อครับบาดนี้แล้วล่ะ เอิดเอาเอาไหมยิบยิบ
โอ้ย ร้อยคูณสามสิบโอ้บ่แม่น อันนี้เหยียบโอ้โหให้เราซอยตอนนี้ว่า
นั่นละ คักหลาย
ปาดตัว
จัดเลย
โอ้ยพี่น้อง ขึ้นฮอดหน่วยบกบกได้บัด โอ้ย
ดึก
เอาละครับ สามสองหนึ่งจวด
เป็นไง คักบ่ ได้การบ่ ได้การนู่นน่ะ <laughs> มาครับโอ้แซ่บๆนำกัน
เค เอฟ ซี สิใส่เลยเด้ ลอตเตอร์นี่แทบจะบ่เตรียมบ่ติดเลย ปัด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 
สองคนเลยมื้อนี้
จังหวัดสองคนเลยโอ้ยทีมงานเป็นกับบ่สบายเนี่ย เฮ็ดงานหลายแต่แล้ว เฮ็ดงานเนี่ย ยาก ยังไม่ถามไปติ่ง ไอ้ติ่ง ไอ้ติ่งยังไม่ถามไปติ่ง
เดี๋ยวบักกูดบ่
เออ
มาเด้อบาดนี้พี่น้อง
บัดเวลาสิเฮ็ดกินเนี่ยมันบ่ได้ติดตู้เลยบัดเวลาไปเฮ็ดกินติดตู้ดีดี ตู้ตับ อือ เนี่ยเจ๊กห่วยตัวนี้
อืมมีน้ำเก๊กฮวยนำ
อืม
บ่จวดปานใดบ่คืออั่นสี่สิบบ้านเฮาปานใด
ก็เลยคิดว่าอยู่เด้ คิดว่า
ว่าอยู่เอาสี่สิบอยู่เนาะ
อืมเอาเสียก็ได้ เพราะมันตัดตัดพวกนี้ดีกว่าไอ้เบียร์ไงเบียร์กินมันอืด แต่ว่าผมบอกว่าเจ้าของ กินจูนั่นนี่ก็มักไปทั้งเสียหมดแล้ว
โอ้คักอยู่
กินสมอยากดีเนาะ เลขบ่ถือแล้วเขาเลขถือจังบ่นี่อยู่
สองคนก็แซ่บคือกัน
อือ ออกให้อีสานลังสวนดังสารวันไว้เลย ว้ายถึงรางวัลที่หนึ่งกันสิวะ ไผล่ะไผล่ะถึงวันที่หนึ่งก็สิว่าล่ะ
อืม
เดี๋ยวดับสกุลหวยซ้ำมานะเขาสิว่าเลยเนาะโอ้จังใดนะคือ เราไม่คิดนำแบบ
สามศูนย์เจ็ดดิ
เออ ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
เออ ศูนย์เจ็ดสามแต่บตัด
สามจุดไอ้ยังก่อน
เจ็ดสามอัน
ศูนย์เจ็ดสามสามเจ็ดศูนย์
เอออันเพิ่นว่า บ่ตัดพอเม็ด
บัดซื้อบัด ซื้อได้สามเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ ศูนย์สามบ่ซื้อ
ก็แต่ว่าคันตัดคันถือก็ถือได้กันแล้วก็คืออยู่ เออจนแบบว่าโอ้ยหลายรอบได้ซื้อสามตัวนี่ก็จะอยู่ในสามตัว
บ่ถือก็กินคือเก่าล่ะ
ถือก็กินบ่ถือก็กิน นี่แหละครับชีวิตคนอีสานบ้านเรา คันบ่มาเฮ็ดงานกรุงเทพบ่พอกันแล้วคนเรา ที่เป็นปีแบบนึงแล้วเนาะอยู่บ้านเฮา วิถีชีวิต อันจังสิไปเฮ็ด หยังอยู่ไสบุ
โอ้ผักแห้ง โอ้ยมีก้อยพร้อมบาบานนี่
นี่ครับ
โอ้ย จุพร้อมทั้งก้อยทั้งจุเด้อพี่น้องเลยผักหลาย
สองคนก็เสียบคือเก่า
เดี๋ยวหาผักใบมะกรูดมาใส่ก่อน มาเด้อบาดนี่ก้อยกันแล้วล่ะ เออโถ จึงคืงเลย สดให้เบิ่งจักคำนะ มาเด้อบาดนี่ก้อยกันแล้วล่ะ เออโถ จึงคืงเลย สดให้เบิ่งจักคำนะ เป็นไง
แหมคนอำนาจ
จวดวะ
อิสานบ้านเฮาสดเห็นไหมจวด ไว้สิชิมให้เด้อพี่น้อง
อ่ะซิม ซิมซิมเบิ่ง
ส่วน มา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 
มาครับมา
มามาคนบ้านเฮามา
โอ้ก้อยก้อยก้อย
คนสีเกตคือกัน
โอ้ยทั้งนี้กินก้อยทั้งคุณกินน้ำตกมา
คนสีเกตคือกันล่ะ กินผู้เดียวคือเก่า
อืมบ่ต้องเกรงใจกันดอก มาครับมา
โอ้ยมาหอยกับไอเลยเนาะ กิน
สดสดสด
อ่าบักบอยมึงกินกันกินเนี่ยเดี๋ยวบักบอย
มาครับมา
ก่อนโควิดมั้
โอ้ยบ่มีโควิดดอก save ตัวเองครับ
โอ้ยโคตรตับก็เสียหลายแต่
save ไผ save มัน โควิดก็ได้อะดูแลตัวเองไป
ตับหลายบ่นี่
อืม
อ่าโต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  เสียบอยไว้
กินรังเกียจเป็นกับว่าเป็นโควิดเป็นหายแต่ว่ารักษาตัวเจ้าของเอา
อืม
กินเป็นสีย่างเอิดอาดอาดละมึงก็ได้บักบอยเอ้ย
รังเกียจรังเกียจโลกได้แต่ยังเกลียดคนเพิ่นว่า
งาน
เออมา
กินแล้วยังมากินกับน้ำตกไหมให้น้ำตกกิน
จะไป
ต้มใหม่จ้ะ ใหม่เอ้าอันนั้นบ่มาบ่ สร้างบ่มาแต่ คือเงียบๆแต่นะวะ เรียนในแคทๆเลยเสียงคน โอ้